พระเอกลูกครึ่งเปิดใจหมั้นแฟนสาวนอกวงการ คบ2 ปีคลั่งรักขึ้นทุกวัน รักใหม่แฮปปี้มากถึงขั้นสวมแหวนขอจองกันแล้ว สำหรับความรักของร็อกเกอร์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก ปีเตอร์ขอบไดเรนดัล ที่ซุ่มปลูกต้นรักนักธุรกิจสาวนอกวงการมานานกว่า2 ปีแล้ว แต่ไม่ขอเปิดตัวออกสื่อเพื่อต้องการให้เกียรติแฟน ล่าสุดได้เจอหนุ่มปีเตอร์ก็ไม่พลาดถามถึงเรื่องแหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้าย ก็ได้คำตอบว่า จองกันไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้วางแผนไม่ได้มีวันที่เดี๋ยวค่อยดูฤกษ์ ผมก็ดีใจนะที่แฟนคลับคอยเชียร์ตลอด เขาเป็นคนค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูง ไม่ได้อยากออกสื่อ เขาก็อยู่เงียบๆของเขา ผมก็ต้องให้เกียรติเขา ผมก็ลงรูปเงารูปมือบ้าง ผมก็อยากบอกโลก แต่ก็ต้องให้เกียรติเขา ถามว่าอะไรทำให้อยากใช้ชีวิตกับคนนี้ เพราะเวลาอยู่ด้วยกันมันแฮปปี้ไปหมด คุยได้ทุกเรื่อง วัยก็ไม่ได้ห่างกันมาก เรื่องที่เราโตมามันคล้ายๆกันเยอะแล้ว เป็นคนมีเหตุมีผลสูงมาก เป็นคนเรียบร้อยไม่เคยใช้คำหยาบไม่เคยได้ยินเขาพูดคำหยาบแม้แต่คำเดียว เราคบกันมาจะ2 ปีไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว อาจมีงอนบ้างแต่คุยกันใช้เหตุและผลแก้ไข ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูดีลงตัวเชื่อว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตด้วย ตลอดเกือบ2 ปีที่คบกันทุกวันก็รักมากขึ้นเติมเต็มชีวิตสุดๆส่วนเรื่องแต่งงานปีเตอร์บอกว่าไม่ได้รีบ ค่อยเป็นค่อยไป แต่จองไว้ก่อนผมรีบจองไว้เดี๋ยวคนแย่งไป